ยังอันตรายนะคะ เพราะว่าเจอเพื่อน ออกเยอะไหมคะ อ๋อ ก็คือว่าแกเนี่ยจะหายแล้วนะคะ จะหายแล้วแต่ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
ก็ฟล็อกเทียคุณได้
วันนี้มาพบกับเราในช่อง กวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบนะคะ
แต่พระที่คณิตแนวเรื่องไหน
ก็วันนี้มาอยู่กับเรานะคะ พี่ใหญ่ศักใบ ก็ ลองออกเดินนะคะ เป็นวันที่สอง ออกเดินเป็นวันที่สองนะคะ ก็พี่ควานบอกว่า อาการแปลก
ใช่ครับแปลกๆ
ๆมีอาการแปลกๆนะคะ แปลกยังไงคะ
ก็ เขารู้สึกว่าเขาเดินออกมาเขาจะระแวงครับ
ยังระแวง
คือเขาจะ ดมกลิ่นเชือกอื่นตลอดเลยครับตลอดทางเลย เหมือนเขาระแวงมากเลยครับ
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะพี่ใหญ่เพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะคะ
เวลาเขาเดินนี่เขาจะดม ตลอดทางมาเลยครับ
อ๋อ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ที่ ควานหมายของเราพาพี่ใหญ่ออกเดิน ก็ยังเกรงๆระแวงระแวงนะคะ ได้กลิ่นช้างรอบข้างนี่ แกจะรู้สึก แปลกๆ ก็ตอนนี้ก็เดินมาอยู่ใน ซุ้มกวยอาเจียงนะคะ กับน้องคำแพง อีหลาคำแพงนะคะ วันนี้เงียบเหงามาก ไม่มีแขก ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ค่ะ นี่นะคะ อยู่กับน้องคำแพง แม่แป้งร่ำนะคะ แม่ลำไย
แสนค
พี่แสนคำอยู่ข้างหลังนะคะ คุณตานะคะ คุณตาเฝ้าช้างอยู่ วันนี้เงียบเหรอคะคุณตา
เงียบเลย
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเนาะ
ยังไม่มี
เนี่ย ไปไหมเนอะแม่เชียร์นิ่งน้องเลย
โอ้ ด้านนู้นก็จะเป็น
น้องเอ้ยใจเย็นตัวอยู่น้อง
พี่นิ่งหน่องนะคะ พี่นิ่งหน่องเพิ่งเดินมานะคะ
ใจเย็นตัวเลยต้นหน้าเลย
ก็ ไม่กล้าขี่มาด้านนี้นะคะ เพราะว่า ช้างหายตกมันใหม่ๆนะคะ
ไอ้ลองตื้นไอ้ลองตื้น
ไอ้ลองเตือน
ค่ะ ก็หลังจากที่ พี่ควานหมายพาพี่ศักใบนะคะ ออกเดินเป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็ รู้สึกว่า อาการยัง
ก็ฮะ
ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ
มองหน่อย
ยังมี น้ำมันออกมานิดนึงนะคะ ก็ กลัว
ยิงแล้ว
จะไม่ปลอดภัยนะคะ งานพรุ่งนี้นะคะ ก็น่าจะ
บินลุก
ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า ช้างตกมัน
รอบสองครับ
ออกใหม่ๆ
นี่ฮะ
ยังอันตรายนะคะ เพราะว่าเจอเพื่อน ออกเยอะไหมคะ
เยอะครับ
อ๋อ ก็คือว่าแกเนี่ยจะหายแล้วนะคะ จะหายแล้วแต่ว่า อาการยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ยังออกอีกนิดนึงนะคะ คือช้างนี่ออกใหม่ๆ หยุดใหม่ๆ ถ้าเจอเพื่อนก็ กลัวแกจะ อาการไม่ดีนะคะ ก็เลย ตัดสินใจว่าน่าจะยังไม่ไปนะคะ ยังไม่ไปก็ ตอนนี้ก็ปลอกที่ขาหลุดด้วย คุณพ่อกับพี่ควานก็จะช่วยกันเปลี่ยน ปลอกใหม่นะคะ แต่แกก็ยังกินนะคะ กินได้ปกติ กินแบบชิวๆด้วยนะคะ
ทีมแม่ลุงไปนี่
มีอาการแปลกๆก็เลยไม่ได้เอาไปดีกว่า ก็ช้างที่ไปก็น่าจะเป็น ไปแทนก็น่าจะเป็นพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะ ก็หลายเชือกอยู่เหมือนกัน ประมาณ เป็น10เชือกนะคะพรุ่งนี้ เป็นงานบวชน้องชายนะคะ น้องชายอยู่ที่บ้านแม่ควานเอง ก็คิดว่าจะหายแล้วนะคะ ก็ยังไม่หาย ยังออกมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทั้งควานทั้งช้าง ทั้งคนรอบข้าง ไม่ไปดีกว่านะคะ ตัดสินใจไม่ไปดีกว่า เอาไว้ให้หายสนิทก่อนนะคะ ให้หายสนิทเลยค่อยไป เป็นกำลังใจให้ พี่ควานหมาย ขี่ช้างตกมันกลับบ้านได้
ก็ตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้นมากนะคะ
ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ครับอาการแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
วันนี้ก็เลย
สงสัยครับ
เอา ออกมาขี่อีก
ก็เลยสงสัย ตั้งแต่เมื่อวานก็เลยวันนี้เอาออกขี่ครับ
ค่ะ
ก็คิดอยู่ครับ ก็เป็นอย่างที่คิดเลยครับ
เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะทุกท่าน ยังไม่รับงานดีกว่า พ่อใหญ่เอ้ย ทำไมถึงมาออกอีกเนาะ จะหายก็ไม่หายนะคะ ก็ที่เห็นแกลักษณะนี้นะคะแกไม่ผอมนะคะ คือช้างนี่กินเยอะนะคะ แต่ว่า ลักษณะแกอาจจะเป็น ทรงนี้นะคะ ดูเหมือนผอมแต่ที่จริงไม่ผอมนะคะ เพราะว่าถ้าช้างไม่สมบูรณ์อ่ะจะไม่ตกมันนานขนาดนี้ ก็ตามที่นับดูก็ประมาณ4 เดือนค่ะ4 เดือนแล้ว ต้องความสมบูรณ์นะคะ ดูจากลักษณะภายนอกก็ ดูเหมือนจะผอมนะคะ เหมือนคนนะคะ บางคนกินเยอะก็ไม่อ้วน ดูแกกินซะก่อนนะคะ กินอ้อย นะคะ นี่มี อาหารครบนะคะ มีอ้อย มีหญ้า มีสับปะรดนะคะ ก็ต้องใส่ปลอกขาดีๆนะคะ เพราะว่า ปลอกขาแกหลุดไปข้างหนึ่ง เขาเข้าออกออกช้างนี่ต้องระวังนะคะ ช้างพลาย ยิ่งตกมันใหม่ๆนี่ต้องระวัง ก็จะใส่ปลอกขากันใหม่นะคะ พลายเอ้ย หายไวๆนะ ขอให้รอบนี้ไม่กี่วันก็หายนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หายไวๆ ใบหูก็พัดกระพือกระพืออยู่นะคะ ก็คือ พูดถึงอ่ะก็หายแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่ปกตินะคะ ก็เลยยังไม่ไปดีกว่า ควานหมายไปทำอะไรคะนั่น ใส่ปลอกขานะคะ ก็ที่เห็นใส่ปลอกขานะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ช้างพลายนะคะ ต้องใส่ปลอกขา ช่วยกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่าน เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ช่องกวยเจียง พายแก้วพายสักใบกันด้วยนะคะ ยังห่วงกินนะคะ ยังห่วงกิน ยังเชื่อคุณพ่ออยู่นะคะ ช้าง พ่อพลายศักใบยังเชื่อคุณพ่ออยู่ ก็ยังกินอยู่เช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ ช่องกวยเจียง พายแก้ว พายสักใบนะคะ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันกันมายาวนาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ควาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ